พาคุณผู้ชมมาดูตัวพ่อของความหามพระเจ้าโจ๊ค่ะเมื่อพระเจ้าโจงต้องไปส่งลูกไปเรียนเนี่ยอาการแบบว่างึกงงักมันก็เกิดขึ้นเขามีได้หรอเขาบอกว่าสงสารลูกซะเลือเกินเฮ้ยจะเป็นยังไงไปชมเลยค่ะกับช่วงจอแจริมจอ ชื่อว่าเป็นป๊าป๊าที่ว่ากันว่าห่วงลูกสาวสุดสึดนเช้าส่งเย็นรับ oh. ต่อแบบเศร้าทั้งไปทั้งกลับเลยอะฮะตัวตั้งใจเรียนนะเดี๋ยวตอนเย็นป๊าป๊ามารับป๊าป๊ามารับหนูได้นะแต่เขาไม่มีวันรักรักป๊ปาป๊าเรา มันบอมอกกับไปใครน่ารบกไปรออาเซียใช่้ยรถติดมากเลยลูกรอนานไหมครับรอให้ป๊าป๊ามาเร็วกว่านนะี้เขาก็เลิกคนอื่นอยู่ดีจนมาเห็นตาจนผ้าใจมาเจ็บสีกบมีมองเย็บหัวใจที่ให้เจ้าวาวกวั ่ลืมหน้าตึงถึงเชียงใหม่ไปเลยช็อตฟิลปปามากค่ะนะจุดจุดเน่